ไอ้ขั้นตอน 4P-W กับ PHPP เนี่ยมันมีขั้นตอนแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะทำให้สังเกตให้เห็นว่าวงจรนโยบายสาธารณะเนี่ย เดิมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 6 วงจรด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีกลไกสำคัญก็คือกลไกในระดับจังหวัดที่เน้นทั้งหมด 3 ภาคส่วน ตรงนี้จะเรียกว่าหน่วยเลขานุการกิจนะคะ ซึ่งได้ถูกแต่งตั้งตาม คำสั่งของจังหวัดที่จะอยู่ในตัวนี้ ซึ่งหลายท่านอาจจะคงคุ้นชินอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้เดิมเนี่ยไอ้วงกลมทั้งหมด6ขั้นตอนของเราเนี่ยคือเป็นวงจรนโยบายสาธารณะแบบเดิมก็คือ PHPP นะคะ ตัวนี้ก็อย่างเช่นขั้นตอนที่1เนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนที่สำคัญก็คือการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของในระดับจังหวัดว่ามีใครบ้างมีหน่วยงานใดบ้างที่ขับเคลื่อนอยู่ในระดับจังหวัด 2 ก็คือการกำหนด ข้อเสนอเชิงนโยบายของเราว่าข้อเสนอเชิงนโยบายของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นของบุรีรัมย์ก็อย่างที่พูดไปเบื้องต้นว่ามี3เรื่องด้วยกันนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3ก็คือการพัฒนาข้อเสนอนโยบายตรงนี้อาจจะต้องเป็นการพัฒนาข้อเสนอที่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนฐานองค์ความรู้ทางด้านวิชาการมาพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายที่เรากำหนดไว้ในระดับจังหวัดนะคะส่วนขั้นตอนที่4ก็คือการหาฉันทามติในระดับจังหวัดนั่นก็คือการจัดเวทีสมัชชาในระดับจังหวัดนะคะซึ่งหลายท่านก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอยู่แล้วนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะของเราเนี่ยจะขับเคลื่อนได้ทั้งหมดแค่ ขั้นตอนที่4ก็คือการจัดเวทีสมัชชาสุขภาพในระดับจังหวัดเท่านั้นแต่ว่าขั้นตอนที่5ก็คือขั้นตอนในการที่พูดไปเบื้องต้นนะคะเคลื่อนการนำไปสู่ปฏิบัติเนี่ยไม่เกิดยังไม่ค่อยได้เห็นภาพนะคะหรือขั้นตอนสุดท้ายของวงจรนโยบายสาธารณะเนี่ยก็คือการประเมินผลทางด้านนโยบายตรงนี้ก็ หลายจังหวัดอย่างเช่นบุรีรัมย์ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงตรงนี้นะคะดังนั้นทิศทางนโยบายใหม่ก็คือ 4P-W เราก็ยุบวงจรนโยบายนะคะ ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่4เนี่ยไปเป็นขาขึ้นทำให้มันเห็นภาพขึ้นนะคะ เราเรียกว่าขาขึ้นซึ่งที่ผ่านมา เราติดอยู่แค่ขาขึ้นเท่านั้นก็คือขั้นขึ้นนโยบาย ส่วนขาเคลื่อนก็คือนำขั้นตอนที่4มาก็คือการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติ ตรงนี้นะคะส่วนขาที่3ก็คือขาประเมินนโยบายอันนี้ก็คือการทบทวนนโยบายของเรานั่นเองอันนี้เพียงแค่ว่ามันยุบทำให้เห็นขั้นตอนให้มันชัดเจนขึ้นก็คือขาขึ้นขาเคลื่อนขาประเมินนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาอย่างที่บอกค่ะมันติดขัดแค่ขาขึ้น